ดาวิดเป็นเด็กที่ไม่น่ารัก เพราะมีความบาปอยู่ในชีวิต ความบาปคือสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัย อย่างเช่น ความโกรธ ความโลภ ทำร้ายผู้อื่น ไม่ให้เกียรติ ดาวิดแอบดื่มของมึนเมา ในที่สุดถูกตำรวจจับเพราะขโมยของ ดาวิดรู้สึกผิด เขาสำนึกว่าทำความบาปมากมาย ทางออกของเขาอยู่ที่ไหน พระเยซู พระเยซูทรงให้อภัย และล้างความบาปให้หมดสิ้น พระองค์ทรงรัก พระองค์ทรงให้ชีวิตใหม่ ขอบคุณพระเยซู ผมรักพระเยซู เพราะว่าลูกของเราคนนี้ตายแล้ว แต่กลับเป็นอีก หายไปแล้ว แต่ได้พบกันอีก พี่น้องครับ ถ้าเรารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนบาป เราทำบาปมากมาย อย่าลืมนะครับ ว่าพระเยซูสามารถล้างบาปของมนุษย์ทุกคนได้ ขอแค่เราเชื่อวางใจในพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพรนะครับ